สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ส้มนะคะ จากช่องส้มส้มค่ะวันนี้เราจะมา reaction ซีรีส์เรื่อง อัยย์หลงไน๋ อี พี ที่ สาม ค่ะ เป็น อี พี ที่รอคอยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะอยากรู้แล้วว่าเขาอยู่ด้วยกันมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะสำหรับใครนะคะอยากดูสดนะคะ โดยที่ช่อง สาม นะคะ เวลา ห้าทุ่มเนาะแล้วก็ดูย้อนหลังนะคะ ได้ที่ iQIYI ค่ะ เวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีแบบ uncut เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดู อี พี ที่ สาม กันเลยค่ะ
มึง กูหนาว
แสดงว่าเปิดแอร์แรงมาก
งั้นเรามาหาอะไรทำแก้หนาวกันไหม
อีเวน
อยากอ่ะ
ก็มึงบอกเองนี่ ว่าเดือนเนี้ยให้เป็นตัวของตัวเอง กูก็เป็นอยู่นี่ไง
เออ
ไหน กูอยาก
ไม่ กูไม่เอา มึงเป็นใครเนี่ย คายเพื่อนกูออกมา เพื่อนกูไม่บ้ากามแบบนี้ กูจะนอนแล้ว
มึงโกรธเหรอ
ก็มึงทำตัวน่าโกรธอ่ะ
อุ๊ย
มึงเคยได้ยินเรื่องปีศาจสีเทาไหม เรื่องมีอยู่ว่าทุกคนน่ะมีปีศาจสีเทาอยู่ในตัว มันจะซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ อาศัยกัดกินอารมณ์โกรธ แล้วก็ความขุ่นมัวของคน
มึงจะบอกว่ากูเป็นปีศาจเพราะกูโกรธมึงเหรอ
เปล่า กูแค่จะเล่าว่า ยิ่งปีศาจกินของพวกนั้นเยอะๆเท่าไหร่ ตัวมันก็ยิ่งโต มันจะยึดร่างเรา ถ้าใครที่โดนปีศาจสีเทากลืนกิน ก็จะรักใครไม่ได้อีก
แปลว่ามึงไม่มีความรักเหรอ
กูมี แต่ไม่ใช่ในแบบที่ตัวเองต้องการน่ะ กูรักครอบครัว รักเจ้าปู่ ย่าแก้ว พ่อสิบ เจ้าน่าน แต่ความรักเหล่านั้นน่ะ มันไม่ใช่อัศวินที่จะมาฆ่าปีศาจ
แล้วตอนนี้มึงเจออัศวินยัง
อืม
ดูเหมือนจะมาในร่างของเป็ดอะ
พวงกุญแจเป็ดกูอะนะ
อาจจะ ก็ตั้งแต่กูเจอคุณเป็ดนะ
ฉันชอบความใส่ซื่อเขาอะ
ปีศาจก็ไม่กล้าออกมาอาละวาดอีกเลย
เออ
ของมึงอาจจะไม่ใช่ปีศาจตั้งแต่แรกไง
เอ อ
ฝันดีนะ อัศวิน
อ้าว เขินอ่ะ
เจอเลยคนข้างกายเหงาก็เหงาก็แค่เท่านั้นแต่ฉันไม่ทอดใจการเดินทางครั้งนี้
เอ้ ย
ฉันว่าคุ้มและความเหนื่อยล้าก็คงสลายหายไป
ไอ้ไหน นอนดีๆเอ็งว่าหายใจไม่ออก
อืม
เอ้ย ฉันเขินอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
มึงทำอะไรอ่ะ
ทำไม มองหน้ากูแบบนั้นทำไม คิดว่ากูรักหลับมึงเหรอ
มีขี้เกียจอย่างน่ารักเลยอ่ะ
โอเค อะไร
นั่งดีๆหน่อย กูไม่ได้อยากทักทายน้องชายมึง
<laughs>
อีบ้า
รุนแรงจริงเว้ย แต่กูชอบนะ
เออ
แค่นี้ก็เอา เออมึง พากูไปเอารถที่ร้านพี่สิงห์ด้วยนะ
พี่สิงห์ ใช่คนที่อยู่กับมึงเมื่อวานปะ แล้วเขาเป็นอะไรกับมึง
พี่สิงห์อะ เป็นพี่ข้างบ้านกู รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว กูมีเรื่องจะปรึกษาเขานิดหน่อย แล้วตอนนั้น เขาก็แหย่กูเล่นพอดี
มึงก็รู้ใช่ไหม ว่ากูหึงอะ
อืม
เรื่องของมึงเถอะ
<laughs>
ไปอาบน้ำดีกว่า ใจกูเต้นแรงได้ไงวะเนี่ย อาจจะพอวิ่งมา
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
พอวิ่งแน่ๆอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ย ไม่ได้นะเว้ยไหน มึงจะหวั่นไหวไม่ได้นะ
หลงรักความเอาใจใส่ของกูอะดิ
เออ
เฮ้ยมึงนี่ไม่มีมารยาทเลยนะ
อะไรมึงนั่นแหละไม่ปิดประตูเอง อะไรว่า นึกว่าจะไม่ระวังตัว วิ่งมาปิดประตู แล้วผ้าขนหนูร่วงมาในละคร
ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ ไหน
เชี่ย
<laughs>
กูขอทาครีมหน่อยนะ
เออ เดินไปเลือกเลย ใช้อันไหนก็ได้
ถือว่าล่ะ ทำไมแม่งหล่อขนาดนั้น
เออ
ทาหรืออาบวะเนี่ย
เออ
ตกใจหมดมึงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เข้ามาตั้งแต่ที่มึงบอกว่ากูหล่อแล้ว
เออ
แล้วมึงเข้ามาเอาอะไรอ่ะ
เอาผ้าไปซัก นี่ไง
เอ้า มึงไม่ได้ซักเองเหรอกูเห็นมีเครื่องซักผ้านะ
ก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ ถ้ารีบก็ซักเอง แต่ชุดมึงกับกางเกงในมึงเนี่ย กูซักเองกับมือเลยนะ
เออ
ขอบคุณมาก
เปลี่ยนจากคำขอบคุณ เป็นตอบตกลงคบกับกูเร็วๆก็พอ
ถ้ามึงเป็นเมีย กูจะตอบตกลงตอนนี้เลย
เออ
ไม่เว้ย
ทำไม มึงไม่อยากคบกับกูแล้วหรอ
อือหือ
เมียจ๋า
เมียบ้าอะไร
มึงไงเมีย เมีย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 
โอ้
มึงเอาใส่ถ้วย แล้วอุ่นกินได้เลย
เริ่มเย็นละ แต่ยังอร่อยอยู่ ที่จริงอ่ะป๋ากูก็ไม่ให้หรอกแต่นี่ป๋าไม่อยู่ไง กูก็ทำได้ดิ
เออ
ไอ้ดื้อเอ้ย
มึงเป็นคนแรกเลยนะ ที่บอกว่ากูดื้ออะ เพราะคนที่เลี้ยงกูมามีแต่คนบอกว่ากูเลี้ยงง่ายไม่ค่อยงอแง
อืม
เพราะว่า
เพราะมึงขี้เกียจร้องอะดิ
<laughs>
พูดซะกูไม่กล้าดราม่าเลย
เล่ามาดิ แต่เดินไปเล่าไปนะ กูจะเอาผ้าลงไปส่งซักด้วย
แต่ตอนช่วงกูหกขวบป้ากูก็เปิดร้านขายข้าวมันไก่
อืม
ขายดีมากขายดีจนแบบไม่มีเวลาเลี้ยงกูอะ ป้ากูอะ ก็เลยเอากูไปฝากไว้กับแม่ของพี่สิงห์ที่บ้านอยู่ข้างๆกันอะ
อ
กูบอืกเลยนะ
ม
แม่พี่สิงห์เลี้ยงกูโคตรดี
เอ้า แล้วไหนดราม่า
คือตอนเด็กอะกูงอแงโคตรเก่งเลย กูร้องไห้ทีนะได้ยินไปสามบ้านแปดบ้านอะ พอพี่สิงห์มันรำคาญใช่ปะ แม่งก็แกล้งกูด้วยการเอาลิปสีแดงของป้ามาทาปากอะแล้วก็ขู่กู ว่าถ้ากูไม่หยุดร้องอะมันจะจูบกูเว้ย มึงเห็นหน้าโหดๆของพี่แกใช่ปะ มันโคตรหลอนเลยกูกลัวมากกูเลยแบบฝังใจมาจนถึงทุกวันเนี้ย
เมื่อกี้มึงพูดเรื่องจูบ เราจูบกันบนรถได้ปะ
อุ้ย เฮ้ย
กินอะไรเลยเธอ เป็นไร ไม่อร่อยเหรอ
อืม
กูบอกจะกินข้าวกล่อง แม่งไม่ยอม
จะกินทำไม สารอาหารก็ไม่มี
ก็มันง่ายดีอ่ะเอาเข้าไปเวฟก็เสร็จเลย
อืม อาปาก กินเข้าไปจะได้เลิกบ่น กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ
อืม เทคแคร์ดีมาก <laughs> เขินเขิน
เป็นไร อิ่มแล้วไง
เอออารมณ์ดีขึ้นมาเลยอ่ะ
พี่ครับ
ฟังเพลงดีกว่า
เปิดเลย เออ วิทยุโคตรรู้งาน ปกติกูไม่เคยเปิดฟังเลยนะ
อืม
เอ้า ไม่ฟังแล้วเหรอ เพลงพอจะตาย เธอรู้ไหม
อุ้ย
ว่าการแอบรักใครสักคน มันทรมานแค่ไหน พอไหม
โอ้โห
ไม่รู้เว้ย
<laughs>
ผมไม่เป็นที่
วายแก
มา คิดถึงจังเลยเว้ย
แก๊งนั้นมาจริงๆด้วยว่ะ
มึงสองคนลองแข่งบาสกูไหม กูต่อให้สี่รุมหนึ่งเลยยังไงพวกมึงก็แพ้
เออ
เออ พูดถึงไอไอ ช่วงนี้ไอ้ไหนกับไอไอมันไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยนะเว้ยมึงสังเกตบ้างปะ
เออว่ะตั้งแต่ไหนอกหัก มันสองคนก็ไม่ห่างกันเลย
สงสัยไอกำลังดามใจไหนอยู่มั้ง
เชี่ย มึงพูดอะไรวะ
ไอ้ต้นเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กูว่าไม่ใช่งั้นหรอก ไอ้ไหนมันก็ชอบผู้หญิง ส่วนในไอก็น่าจะ
มึงพอเลย มึงเลิกเดากันได้แล้ว ถ้าพวกมันจะชอบกันจริงๆนะเว้ย พวกมันไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
ยุคไหนละ
เลิศเพื่อนมีความคิดเลิศ
ก็จริงอย่างที่มึงว่า กูว่านะไอไอกับไอไหนอะมันก็เหมาะกันดีหรอก หรือว่ามันจะคบ
อืม
สวัสดีจ้า
รู้จักเลย
นายกับอินทาก็มาด้วยเหรอ สวัสดีนะ
นี่สาบานว่าไม่รู้เลย
<laughs>
เออไอกับไหนไม่มาเหรอคะ
เราเห็นไหมล่ะ
อุ๊ย
โหยเจ้านายดุจังเลยอ่ะ
เออมึง กูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะถามหลายทีแล้ว วันที่มึงเอาโจ๊กมาให้กูอะมึงรู้จักห้องกูได้ไง
กูก็ตาม ถามจากเพื่อนไงล่ะ
อืม
อืมแล้ววันนั้นที่กูหลงทางอะมึงก็มารับกูถูกอีก แล้ววันที่ไปร้านพี่สิงห์อะมึงไปหากูถูกได้ไงวะ
<laughs> จี พี เอสไง
กูว่า
ถามจากเพื่อนยังไง
แต่กูไม่ได้บอกใครเลยนะว่ากูจะไป
<laughs>
เรามาโหลด จี พี เอส ไว้ใช้ด้วยกันดีปะ
เออ จี พีเอส
มันคืออะไรวะ
ก็แผนที่ไง ก็เอ็นท่าดิบอกกูว่ามึงอ่ะชอบขับรถหลงมึงนี่ไม่สนใจอะไรสมกับเป็นมึงจริงกูว่านะเมื่อกูอ่ะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลยกูถึงได้ตามมึงไปถูกอ่ะ
เออ เออ
ดวงเรานี่สมพงษ์กันจริงๆนะครับพี่
เออ
มึงอย่าประสาทกูไม่เชื่อเรื่องดวง
หรอแต่ต้นบอกกูนะเว้ยว่ามึงอ่ะรอดูคลิปไพ่ยิปซีทุกอาทิตย์เลยนะเว้ย
กูก็แค่ดูค่าเวลาเฉยๆอะ
อื ม
อืม
พักไปเลยดิถ้ามึงรับไม่ได้จะเปลี่ยนใจกลับไปเป็นเพื่อนกันตอนนี้ก็ยังทันนะเว้ย
อืม
ไม่มึงคอยดูเหอะกูจะทำให้มึงหลงความเป็นพ่อบ้านกูให้ได้
เอ
แหละ
อ
ไอ้ไหนมานี่มึงเลือกเอาจะเอาตัวไหนเดี๋ยวกูทำให้
ไม่เป็นไรกูทำเองได้
เอามานี่เดี๋ยวกูอ่ะพับให้มึงทำแบบเนี้ยเสื้อผ้ายับหมดพอดี
อืม เอ้ยใจเต้นอีกแล้วอ่ะดิ
กูสารภาพตามตรงเลยนะเว้ยว่ากูอ่ะเป็นคนที่เจ้าระเบียบมาก เวลาที่กูเห็นมึงใส่เสื้อผ้ายับอ่ะ กูก็อยากถอดแล้วก็รีดให้ทุกที
อืม
จริงๆแล้วกูรีดผ้าไม่เป็นอะ
อ๋อ
งั้นมึงก็เลิกขับรถหลงทางบ่อยๆดีวะ แล้วก็เอาเงินค่าน้ำมันเนี่ยไปจ้างคนเขารีด
<laughs>
โอ้ เจ็บ เจ็บไปถึงขั้วหัวใจเลย
เวอร์ละ
กูชอบความเป็นระเบียบของมึงนะไอ เพราะแม่งเป็นสิ่งที่กูไม่มี
อืม
เมื่อกี้นี้มึงเพิ่งบอกว่ามึงชอบกู
มึงเลิกกวนประสาทกูสักทีดิ ไม่งั้นเดี๋ยวกู
ว้าวฉันเขินอ่ะ
ไหน มึงอ่ะชอบกู
โอ๊ยชอบแบบเพื่อนไง
อืม
ไม่ใช่คนรัก
อืม
กูว่ามึงอ่ะให้กูมากกว่านั้น
มึงนี่
เอ้ยโอ้ยโอ้ยไหน
เฮ้ย
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงเองก็อยากเหอะ คือกูงอคนไม่เป็นนะ
เปล่ากูไม่ได้โกรธ
หรือมึง
คือเมื่อกี้กูไม่ได้รังเกียจมึงนะกูรู้สึกดีด้วยซ้ำแต่จู่ๆกูก็คิดว่ากูเป็นผู้ชายที่กำลังได้กับผู้ชายด้วยกัน
อืม
ร่างกายกูมันต่อต้านไปเองอ่ะกูขอเวลาหน่อยถ้ากูชอบมึงมากกว่านี้หรือรักมึงเข้าจริงๆมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราเข้ากันไม่ได้กูก็ไม่อยากถลำลึกจนเรามองหน้ากันไม่ติดนะ
กูรอได้นะ มานี่มา เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวกูทำสมาธิแป๊บเดียวก็หาย
แล้วมึงจะปล่อยให้ลมกูค้างแบบนี้เหรอ หลับตา
กูว่า
เชิญไหน กูบอกให้หลับตาไง แล้วมึงอยากคิดอะไร ก็คิด
อืม
มึงแม่งเอาแต่ใจจริงๆเลย
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
โอ้ย ไอ มึงทำคอกูเป็นรอยปะเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
งั้นมึงดูเลย
อืม เหมือนจะมีอ่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
กูประชด
เอ้า กูนึกว่ามึงขอบคุณกูจริงๆเลย
พี่อินทะคนฮอตได้ของขวัญปริศนาตลอด แต่ไม่รู้ว่าของใคร ถึงอยากรู้ยังไง คนเชิมอย่างมึง ก็ไม่มีทางรู้หรอก
แรงว่ะ แต่ก็เรื่องจริงอ่ะ
เอ้า ไอ้นาย ไหนว่ามึงทีมกูไง
มึงเคยได้ยินไหม ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
โอ้โหแม่ง
เฮ้ย มึงดูนู่นนี่
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ผี
คนค่ะ ว่าแต่มีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
อะไรมงคลไง หาตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไหนๆก็เจอแล้วอะเรากลับก่อนนะพวกเธอ รอบนี้กลับจริง กลับจริง ๆ แล้ว
ดูทรง เราต้องเจอพวกนี้ไปอีกยาวเลยว่ะ
ก็คนเรามันเหล่ท่อหล่อเท่ปะวะ คนจะมาชอบก็ไม่เห็นแปลก
ต้นกลับกินขนมที่โต๊ะไป
ได้
นี่ ชอบตอนที่เขาอยู่ด้วยกันนะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
มึงนะมึงทำไงดีเนี่ยมาช่วยกูคิดเลย ไอ้ไอตื่น
เออ
ไอ้ไอ
กูตื่นแล้ว โอเค โอเค โอเคไหม นี่
มึงแล้วเมืองไทยอะใส่ใส่ผ้าพันคอคือแบบแปลกมากอะ
แดงกว่าเดิมอีกไอ้ไอ้
มึงมีเสื้อคอเต่าปะใส่คอเต่าไหม
มึงบ้าปะใส่แบบนั้นพี่สิงห์ก็รู้พอดี
รู้อะไร
ก็รู้ว่ากูกับมึง
ทำไม กูกับมึงทำไมหรอ ช่วงนี้เขินเก่งนะมึงอะ
ไม่ได้เขินเว้ย
โอเค
เรื่องรอยอะกูขอโทษนะเว้ย มันเป็นฟีลอะ
มึงเลิกทำหน้าบ้ากามสักทีดิ
ทำตัวน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็มึงเล่นถอดเสื้อแบบเนี้ย จะไม่ให้กูมองได้ไง นะ
เดี๋ยวกูจะไปแต่งตัวให้ประหลาดที่สุดในชีวิตเลย เอาที่แบบมึงไม่กล้าเดินกับกูอะ
เอาดิ เอาเลย ถึงมึงจะแต่งตัวประหลาดขนาดไหนนะ กูชอบมึงอยู่ดี
เออ
แต่ก็ยิ่งชอบมากขึ้นทุกวันด้วย
เออ
และฉัน รู้เราต้องพบกัน เราจะรักกัน
ไอคือทำให้หัวใจเต้นแรงทุกรอบเลยอะ
อยู่ไหนจะเฝ้าและคนที่
งั้น
รอ
กูไม่เปลี่ยนละ
คำนี้
ไปแบบนี้แหละ
ว่ารักเธอรักเธอรักเธอแม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน แม้ตอนนี้ยังคงเดียวดายไม่มีที่จะเจอเลยคนข้างกายเหงาก็เหงาก็แค่เท่านั้นแต่ฉันไม่ท้อใจการเดินทางครั้ง
อุ้ยจบแล้วว่ะ ไวจังอะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ อัยย์หลงไน อี พี ที่สามค่ะ เป็น อี พี ที่ทำให้เรายิ้มได้ทั้ง อี พี เลยอะเขาน่ารักมากเลยอะการที่แบบว่าเขาอยู่ด้วยกันเงี้ยมันทำให้โลกสดใสมากเลยอะชอบตอนที่เขาอยู่ด้วยกันมากเลยอะมันเป็นอะไรที่แบบดีมากอยากให้เขาอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะแต่ก็เข้าใจไหนนะว่าแบบคือเขาก็ไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาก่อนการที่จะแบบมีแหละกับผู้ชายอีกตอนที่แบบมีสติครบๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงแต่ ไอก็คือให้คำแนะนำเรียบร้อยนะคะก็คือหลับตาจะคิดอะไรก็คิดแล้วแต่เลยปล่อยให้มันเป็นตาม feel เลยคือชอบอันเนี้ยเออรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องแบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวปล่อยแบบไปตาม feel เลยนะ เออมันมันมันน่ารักอะชอบฉากนี้มากเลยอะแล้วก็ชอบฉากที่ ไอดูแลไหนอะคือในทุกช่วงเวลาคือแบบว่าเขาเป็นคนแบบใส่ใจมากเลยอะเข้าใจแหละว่าทำไมถึงชื่อว่าอัยย์หลงไน๋ ชอบเลยคือเขาเป็นคนระเบียบนะ แต่ไหนอะเป็นคนแบบไม่ระเบียบเลย แต่เขาก็ชอบนะ มาเดี๋ยวเขาจัดการให้ไม่ชอบรีดเสื้อหรอมาโอเครีดให้อ่ะไปส่งซักสิเออมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันเข้ากันได้ดีอะ แค่แบบเสื้อยับก็อยากจะรีดเสื้อให้แล้วอะเออมันเป็นแบบมัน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 เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยอะชอบมากอะเออแล้วก็ไอเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจไหนมากเลยอะคือน่ะไหนยังไม่พร้อมในจุดจุดนี้โอเคเข้าใจได้ไม่เป็นไรเลยรอได้ คือความรักที่ดีมากเลยอะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันใน อี พี สี่ อาทิตย์หน้าเนาะลุ้นน่าอยากรู้ความรักของเขาแล้วว่าอ่ะต่อไปจะเป็นยังไงต่อไป เออใครนะคะที่อยากดูสดนะคะ ดูทางช่องสามนะคะ เวลาห้าทุ่มนะคะสำหรับใครที่ดูย้อนหลังนะคะ ได้ที่ไอฉีนะคะ แบบ uncut เลยนะทุกคน ที่เดียวคือไอฉีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งๆให้ส้มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกัน อี พี สี่ อาทิตย์หน้าทุกคนวันนี้ บ๊ายบาย